ทุกๆคนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะที่ สมาชิกแซ่แปดแปดนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องขอ แนะนำตัวเองนะ <laughs> แนะนำตัวเองก็คือ นักวิชามีวงนะคะมาจากอำเภอแกลงนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะผู้เปิดโอกาสให้นะคะ น้องนะคะสุรสิงห์สนองวงนะคะ
อืม
ที่แนะนำนะคะ ให้รู้จักกับบริษัทแซ่แปดแปดนะคะซึ่งตัวเองก็ ตื่นเต้นนะคะพี่เล็ก
ครับครับ
นานแล้วไม่ได้จับไมค์นะคะตื่นเต้นค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ ที่ได้รู้จักแซ่แปดแปดก็คือ ตัวเองนะคะป่วย ป่วยก็คือ โรคแรกเลยนะคะปวดท้องประจำเดือนนะคะประมาณ ยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปี
ใช่ค่ะ นะคะพยายามหายาสตรีนะคะมากิน หลายๆยี่ห้อนะคะกินแล้วก็เหมือนเดิมนะคะไม่หาย อ่าเสร็จแล้ว วันนั้น สุรสิงห์นะคะกับน้องสาวเข้าไปที่บ้าน ก็คือก็โทรตามนานแล้วแหละแต่เราก็หนีตลอด
อืม
นะคะเพราะว่า กลัวเขามาชวนทำธุรกิจนะคะก็รู้ก็ทำอยู่นะคะ ก็หนีตลอดพอวันนั้นมันไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลย
หนีไม่ออก
หนีไปไหนไม่ได้ ไปถึงก็ถามว่าพี่ดากินข้าวหรือยังบอกยังไม่ได้กินเขาบอกเมียเขาว่าบุตรจัดเลยให้พี่ดาหนึ่งซองค่ะ
อืม
เสร็จแล้วมันจัดอะไรแล้ววะ
อืม
ก็กินนะคะพอกินเสร็จ เบอร์ดี้เอสค่ะ
อืม
หายใจไม่ออกนะคะ
อืม
กูจะตายไหมวะเนี่ย
อืม
มันเอาอะไรมาให้กูกิน
อืม
เสร็จแล้วนะคะประมาณ ห้านาทีนะคะมันรู้สึกว่าเข้าไปถึงเส้นเลือดเราเนี่ยในปากเราเนี่ยมันซึมไปทันทีนะคะไม่ต้องกลืนนะคะ
อืม
มันลงไปเลยนะคะเสร็จแล้ว อาการหายใจไม่ออกนะคะมันก็ไปทั่วร่างกายนะคะลงไปถึงมดลูกมดลูก
อืม
ทะลุไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ ก็ยังไม่ได้สนใจนะคะว่าดีหรือไม่ดีนะคะก็ผ่านไป หนึ่งวัน อาการที่ว่าที่เราเป็นอยู่นะคะหนึ่งปวดท้องประจำเดือนสองกรดไหลย้อน
อืม
สามปวดหลังแล้วก็มีภาวะก้อนเนื้อในมดลูกผนังมดลูกด้านหลังนะคะ
อืม
ที่ทำให้เราปวดท้องประจำเดือนนะคะแล้วก็ ไปรักษา กรดไหลย้อน
อืม
นะคะก็ไปนอนโรงพยาบาลกรุงเทพจันทร์แอดมิดหมดไปเจ็ดหมื่นนะคะหลังจากนั้น ก็เดือนละห้าพันนะคะที่คุณหมอต้องให้เราไปนะคะก็ไปไหวอยู่ประมาณสามเดือน พอเดือนที่สี่หมดตังค์ค่ะไปไม่ไหวแล้วนะคะ
อืม
ก็เลยโทรถามคุณหมอว่า คุณหมอคะที่จะต้องกินยาอีกนานแค่ไหนนะคะคุณหมอบอกผมก็ไม่ทราบ
อืม
เอาแล้วเราจะรู้ไหมว่าเราจะหายวันไหน เราจะเลิกกินยาถึงวันไหนใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว ก็เนี่ยค่ะกินบอดี้เอส อ่าข้ามคืนนะคะตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวเราเนียนขึ้นนะคะล้างหน้ารู้สึกว่าผิวเราเนียนขึ้นเสร็จแล้วน้ำตาที่เราไหลเพราะว่าเราเป็น ต้อลมใช่ไหมคะ ดูทีวีน้ำตาจะไหลตลอดเลยนะคะ เช้ามา อาการเหล่านั้นมันหายไปแล้วก็ไอ้กรดไหลย้อนนั้นมันเป็นรุนแรงมากนะคะเป็น จนกระทั่งเราคิดว่าเป็นโรคมะเร็ง คือเวลาจะกลืนน้ำลายเราต้องบีบคอตัวเองไว้ค่ะก็ไปศูนย์มะเร็งที่ชลบุรี หมอก็ไปแหกตา อะไรเสร็จบอกว่าไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีเพราะว่าเรากลัว นะคะ ก็หลังจากกินบอดี้เอส ไปหนึ่งซองก็โทรให้น้องมาคุยให้ฟังว่าบอดี้เอสมันช่วยอะไรได้บ้างนะคะน้องก็มาเล่าให้ฟังนู่นนั่นนี่นี่ ก็ตัดสินใจกินเป็นหนึ่งเซตนะคะภายในเดือนในเดือนนั้นนะคะหนึ่งเซตเนี่ยเรากินแค่เซตเดียวนะคะภายในหนึ่งเดือนปวดท้องประจำเดือน หายไปเลยค่ะ แล้วก็อาการที่ว่าเรา น้ำตาไหล
ต้อลม
ใช่ค่ะต้อลมน้ำตาก็แห้งค่ะปกติเสร็จแล้วกรดไหลย้อนเราณปัจจุบันนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้นะคะผิวขาวขึ้นมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะประทับใจมากมันมหัศจรรย์มากนะคะเบอร์ดี้เอสมหัศจรรย์ยังไงเวลาที่เรากินแล้วมันคันนะคะ พี่ๆน้องๆเกาไปเถอะค่ะเกาตรงไหนขาวตรงนั้นค่ะการันตีค่ะ
เกาตรงไหนขาวตรงนั้น
ใช่ค่ะ เกาตรงไหนขาวตรงนั้นนะคะ ไปต้องเกาเข้าไปนะคะตรงไหนที่มันดำมากๆนะคะเกาเยอะๆนะคะ
เอา วะ ไม่ขาววะ
ค่ะก็นะคะประทับใจมากนะคะตอนนี้ ประทับใจว่าพอเราประทับใจเสร็จนะคะได้เจ็ดวันแล้วค่ะมันมันรู้สึกเปลี่ยนนะคะเพื่อนทักก็แนะนำแบ่งเพื่อนไปเลยคนละห้าซองห้าซองปรากฏว่าปิดซุปเปอร์เอ้ยไม่ใช่ดิปิด diamond ภายในเก้าวัน อ่าประมาณเดือนครึ่ง ปิด star ตัวเองได้เลยแล้วก็มีลูกทีมอีกนะคะสี่คน
โอเค
ก็ขอบคุณ